เพื่อนๆคะ ตอนนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกานะคะ เป็นวันที่ 16 ค่ะ ตอนนี้หิมะกำลังตกลงมานะคะ ตกแบบแรงมากนะ หิมะกำลังตกอย่างหนักเลยนะคะ คิดว่า <laughs> จะไม่ตกแล้วนะ ก็ตกลงมาเยอะนะคะ ตอนนี้หิมะแบบกำลังตกมาเป็นก้อนๆแบบเยอะ
Gut, jetzt schneidest du ab. Mit der Schere.
เพื่อนๆคะ วันนี้เป็นวันเกิดของแฟนบีนะคะ เดี๋ยวเราจะกินดินเนอร์กันนะ เราบีก็จะทำ spare rib นะคะ เป็นแบบอาหารที่มันทำง่ายนะคะ ตอนนี้กำลังต้มกระดูกหมู ต้มมันฝรั่งนะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะ ผ่ามันฝรั่งนะคะ ถ้าลูกใหญ่ก็ผ่าครึ่ง ลูกเล็กไม่ต้องผ่าก็ได้นะคะ บีก็ไม่ได้ทำซอสให้เพื่อนๆดูนะ <laughs> เพราะว่าทำบ่อยแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ ต้มก็ บีจะย่างด้านนี้ก่อนนะคะ ด้านในก่อนนะ ย่างให้เขากรอบก่อนนะคะ ตอนนี้ต้มมาได้ที่แหละ ความสุกก็ความเปื่อยก็แล้วแต่เราเลย เราชอบแบบไหน ถ้าเราชอบแบบเคี้ยวนานๆ เราก็ต้มแป๊บเดียว ถ้าเราชอบแบบว่าเปื่อยๆเราก็ต้มนานหน่อยนะคะ อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศ ซอสหอยนางรม แล้วก็มีซีอิ๊วขาวค่ะ เกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้งด้วยนะ นี่เราก็จะทาส่วนข้างในก่อนนะคะ เป็นแบบนี้เลย ทาซอสเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปอบค่ะ ราดน้ำมันนิดนึงนะคะ เวลาที่ย่างอ่ะ มันจะได้หอมอร่อยนะคะ บีเผลอแป๊บเดียวนะคะ <laughs> สีก็เลยออกแบบว่าไม่เหลืองแล้วนะเพื่อนๆ เป็นดำๆ <laughs> โชคดีนะคะ คิดถึงทันนะ เราก็จะกลับด้านนะคะ พอซอสของเราข้างนี้สุกแล้วใช่ไหม เราก็จะกลับด้านนะคะ ด้านเสร็จเราก็จะเอาซอสนะคะ ทาอีกนะคะ ด้านนี้นะ แล้วก็เอาเข้าไปอบนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ราดน้ำมันสักหน่อยนะ เพราะว่าเวลาย่างเขาจะได้แบบว่าสวยนะคะ สีสันสวยงาม กำลังสวยเลยนะคะ ไปจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปทานกันนะคะเพื่อนๆ บีจะใส่จานนะคะ ใส่จานแบบนี้ไปนะคะ นี่จ้ะเพื่อนๆ spare rib นะคะ วันนี้ปาร์ตี้ของเรา เสร็จแล้วจ้า ไหว
Ja, alles, alles, was man alles.
มาใส่ค่ะที่รัก
Danke, Schatzi.
Das ist alles Brot und schön.
Okay.
Noch eine.
Ja, danke.
มาใส่นะคะ Guten Appetit.
Appetit. Danke.
Was?
Über dich.
Über dich auch. นี่นะคะ เป็นเค้กที่บีทำให้แฟนนะคะ เป็นเค้กวุ้นห่อกระดาษไว้นะคะ ห่อพลาสติกไว้ กลัวเขาแบบจะส่งกลิ่นจะติดนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาติด Happy Birthday นะคะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ Alles okay? โอเค ปักเสร็จแล้วจ้า <laughs> มันเยอะนะคะ หลายอัน เดี๋ยวจุดก่อนนะคะ เราจะจุดเทียนก่อนนะคะ ไปจ้า Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oi.
Happy birthday to you.
Dankeschön, mein Schatzi.
Happy birthday to you.
Danke, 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 danke.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Danke, mein Schatzi.
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Liebe dich, mein Schatz.
Ja, liebe dich auch.
Dankeschön.
Okay.
Sehr schön. Jetzt.
Jetzt machst du. Alles Gute zum Geburtstag.
Dankeschön, mein Schatz. Jetzt aber einen Löffel zum Essen.
Ja. ตัดเลยจ้า Wie du willst อาเล <laughs> เชิญ <laughs>
Sehr
โอ้เสียค่าย
Bekommst du.
Ja. <laughs> Wow, okay, gut. Danke.
Ich muss das probieren.
Ja, wie du willst. Geschmack, ja, Durian magst du.
Und den Reis.
Ja. Kleberei. Ja, kein Problem, alles gut.
Ah.
มาใส่จ้า Schau mal.
Kleber ist süß.
Wie schmeckt?
Ja. Dünne Schicht. Oder mit Früchten, ne?
อืม อืม
Ui, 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 ui.
อืม อืม มีอะไรให้กินไหมลูก
Ja.
คุณลิศักดิ์มันไม่เห็นมีอะไรให้ผมกินเลยครับ
Hast du nicht. Nichts da. Mein Schatz, ich liebe dich.
Liebe dich auch.
Super voll.
Ja.
Trotzdem liebst du mich.
Ja. Okay. Kannst du jetzt erledigen?
Dankeschön.
Kann oben ich mag ganz schön Kuchen.
Liebe dich, liebe dich. Dankeschön.
เอาละจ้ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันค่ะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดี Auf Wiedersehen.